สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสุขุสุคนวันนี้ก็สร้างเสริมสวยก็ได้มาฮอดเรียบร้อยแล้วก็สิได้เสริมสวย
สบายดี หลายของเจ้ายังน้อยเดียวเราออกไปถ่ายอยู่นอกมันสิสอนกับของเอ่ยก็อะไรลูกไป
สร้างก็มาแต่เช้าพู้นแหละ
อืมมารอบที่สอง
มารอบสอง
มาเรา ทางนี้ก็เพิ่นพากันกินต่อกันอยู่
แล้วได้ใบคูณได้ได้แล้ว
ยังไปคูณยังใบยอ
แม่นใบคูณใบย่อเอาไว้
ดีแล้ว
นี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอันทรงผมเด้อจ้ะพี่น้อง
กับผมถ้ามีคนอยากเห็นผมได้บอกเขามาเด้อ
มาแล้วบ่สร้างเฮ็ดกินนะบ่
มาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเดียวกันกับหมดข่อยเนี่ยบ่แม่นพี่น้องนะคนใกล้เฮือนข่อย คนเวียดนะ
อ๋อ
คนเวียดแต่เราเฮ็ดอาหารลาวเป็น
เราเฮ็ดเป็นได้
อืมมาเราก็เฮ็ดปับปับแล้วลาบนะ
อืมเราเฮ็ดปรับๆได้โลดๆเลย
แม่
ลาบแล้วเราเฮ็ดบ่ลืมเจ้าเฮ็ดเอง
เราเลยเฮ็ด
เป็นสิ่นเป็นอันนี้
อ๋อ ของว่าว่าของว่าว่าอั่นลาบนี่เฮ็ดเองบ่
ออกมาลาคลิปแม่เจ้า
อาตู้ให้ข่อยหน่อยเด้อ
มาย่อไปให้เราเอาเข้ามาจักหน่อย
ยังโชลมุนอยู่พี่น้องทางด้านด้านนอก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่เขามารับชม <laughs> ทุกคนทุกคน
งานยังบ่ทันเริ่ม
ยังยังงานเริ่มสิบเอ็ดโมงพี่น้องจ้าเฮาเริ่มแต่งเพราะว่าเพื่อลูกทีมเฮาสิแล้วก็บ่ได้แม่นง่าย
แม่
เสริมสวยมันดนเนี่ยได้
ต้องได้เห็นให้ละเอียดนะ
มันคันเฮาเฮา
ผมผัดน้อยอีกแล้วบัดนี้
อืมหน่อย
เฮาเกาผมแล้วมันก็ไวดอกมันช้านำเฮาเก็บรายละเอียดนี่แหละ
เคยเห็นกี่กรัมอีกกับหนึ่งวะจะเอาไปละเออ
นี่น้ำข่อย
เรียกตัวนี้เอาไว้ก่อนมาตัดเอาใหม่
สร้างกับหัวหยุ่งหัวยองอยู่ผมตัวเองหยุ่งก็ยามัน
สร้างก็มีแต่ผมงามยังไงงามมาแต่ดึกเลยนะ
หัวหยุ่งก็ยาสร้างเขาแต่เจ้าสาวงาม
มาเคาะห้องเอาแต่ดึกผู้ได้เดี๋ยวนี้นะมาแล้วแต่มืดๆ
ห้าโมงเช้า
ห้า
เช้าๆ
พุ่นวะ
โมงบากหนาวๆจนว่า
หนาวดีเลยเนาะ
อืมมาตามสัญญา
ทางนั้นก็ ซอยไปนำสั่นไปนำทางนั้นก็ได้
น้ำกะกาบไม่ป้อนน้ำหนึ่งเขาแล้ววะหนาวแห้งปีนี้
ต่างได้ปันไดแต่งเลยถ้าเบิ่ง
โอ้ยงามแล้วแหละค่ะเจ้าเป็นคนบ่มักแต่งแม่นบ่บ่ได้สู้แต่งแม่นบ่เขาเบิ่ง
อืมจะบ่มักแต่งแมันบ่
แบบธรรมดาบ่ปานใด
ก็ ค่อยแต่งอยู่แต่งธรรมดาบ่ได้อันนั้นบ่ได้อันสนใจนำหน้าปานใดนะ
อืม ดีบ่ดีใส่แต่ลิปมันแล้วก็แล้วไผสิจักคิ้วเคิ้วเราก็ธรรมดาบ่
เขียนอยู่ได้
อืม
คนเราหลดงามแบบธรรมชาติ คือข่อยเถอะโอ้ยเขาเอิ่นก็ปากบ่แดงบ่มีแห้งยางแล้วข่อย
เขียนอยู่
เออ
นี่
แต่งอยู่หากเฮาประเทศหันเฮ็ดนี่มันบ่พอดีได้ไปไสหั้นนะ
เอาละ เนาะแม่นความนะคงเขาอยู่เพื่อน
เลย อืมเฮาอยู่เรือน
หลังจากไปงานก็มีเวลาเต็มที่กับชีวิตอยู่เนาะ
ออกข้างนอกก็ทาอยู่ ทาลิปสติกเขียนคิ้ว
อืม
ปานนั้นแหละ
เนาะ
ทาครีมธรรมดา
แม่นแล้ว
โปะๆใส่แล้วก็แล้วได้
ผู้หญิงมักความสวยความงามคู่คนน่ะ หน้าเจ้ายังบ่ได้บ่ได้ใส่ครีมบำรุงจังซี่
ยังเลย
เออใส่เลย ที่ถามก็ที่ถามก็บ่แม่นหยังแล้วคันใส่ใส่ไปล้างออก
มีแต่
บ่ได้เรายังบ่ได้ทาหยังที่อาบ
ยังบ่ได้ทา
อืม
น้ำเลยอะ
อืมยังพันทา ถ้าซุมเจ้ามาละเบ้อ
เออ
ไอ้ดอกข่อยก็บ่ได้มักสวยเนาะลูกก็เร่งเต็มที่แล้วค่ะ เมื่อก็เกาะก็ไก่แล้วก็
ใส่สูทสีหยังก่อ เออ
สีฟ้า
สีฟ้านะ
เออใส่ธรรมดาสู่คอสิ
โอ้ยงามแล้วแบบนี้ค่ะ
นี่ เข้ากันดีดอก
ข่อยก็คันมี อันนี้เขาก็สิ
สีกรมบ่
แบบนี้แหละไปหาสัตว์ท้องมาใส่แทนที่เนาะ
เอื้อยอันนี้คันคันมันบ่งามก็สิใส่บ่เอื้อยมันเป็นถืออันนี้
สายสิเป็นข่อยข่อยย่านแต่ข่อย
พอเป็นพิธีซื่อๆนะ
เนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะมัน
ย่านแต่แขนเราแล้วน้อย
อืม บ่น้อยดอกเอื้อยก็ได้
ใส่ได้บ่คันได้ก็ใส่
อืมโอ้อยู่
อืมใส่รถเอามาให้ใส่
จะงาม
พอเป็นที่เวลาถ่ายรูปมันจะงาม
ปลอกแขน
อืมมันอาด
แม่นใส่รถเป็นไง
เดี๋ยวรอชมอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
อืม
น้องลุงกับสุดสีฟ้าใช้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนยืนดู
ลืมอืม
อืม ลบลบแบบนี้
นี่แหละลูกเขาใหญ่เลย
พอดีคอนเซ็ปต์หนึ่งเนาะพอดีงาม
และผมปามสิ
โอเค
นี่ลูกสาวก็ใหญ่เลยเอาน้องซอยแม่ได้แหละ
จะหน่อยเออเจ้าบ่าวอย่ามาสออะไรเด้อเจ้าบ่าวหาจะหน่อยสิให้ตะลึง
เที่ยวแต่ว่าซอง เที่ยวแต่ว่าซอง
<laughs> สิให้ตะลึง
เอาอีกผู้หนึ่งเนาะสมมติได้เป็นผู้ชายใส่หนึ่งนิ้วหนึ่งพอดีงามได้
อืม
พอดีได้น้องเนาะ
เออพอดีผู้นี้เอาน้องซอยได้ เอาปึ๊บแล้วก็ปล่อยมีลูกมี
เจ้าบ่าวเนี่ยเขามาอีกแล้ว
ตื่นเต้นแห้งบ่
เที่ยวมาจอบบ่
หนาวเลย นอนหนาว
เที่ยวมาจอบบ่
เสือแขนยาวอีกโต้เลย
ที่ผมบ่คือไปมีหัก
ทางนั้นมันบ่มีแหวน
อืม
ตะวันอยู่
โอ้ปะจ้า
อืมพอดี
พอดีเนาะ
บ่ได้บ่ได้อันนั้นปานใดติ
บ่
อืมพอดี
นี่เนาะ
อืม
หัวเรางามได้เวลาเก่าแล้วมันป้อม
บ่ได้เหียง เออหน้าหน้าเราเป็นแบบเรียวๆเลย
อืมหัวป้อมหัวมนแล้วงาม
เรียวเพาะเบิ่ง
เออเด้แนมเบิ่งได้ไหนก็ได้เด้
หัวป้อมหัวมนแล้วเก่าแล้ว
เรียวเพาะ
บ่แล้ว
งาม
นาน
มันกับเป็นรูปอะนะเน็บรถเออนางพอดีงาม
หัวป้อมเลยเก้าผมก็งามข่อยหัวเป้ข่อยไปไปเปียคือหมู่แห้งบ่ได้เลย
ขี่ซบหมนเฮานี่งามเวลาทาขอบขึ้น
อืม
ไปแต่งหน้าใส่นี่ไผก็ว่าผู้ขี่ซบ
มันมีขอบมันขึ้นขอบง่าย
ขี่ซบงามอืม อืมโอเคเออนาง
ได้เลยจ้า ศูนย์หนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
แล้วศูนย์หนึ่งเป็นผู้ติดตาม
ให้ตกเอาต้องเห็นคนอันเห็ดนำได้
เนาะ
ได้พี่น้อง
เอานะ
เขา
อย่าติงเด้อ
เห็นสางแล้วบ่
อย่าอย่า
เห็นสร้าง
เจ็บบ่บ่ได้เจ็บติ
บ่เจ็บ
บ่บ่บ่
อืมแทงเข้าไป
สร้างกับหัวหยงสั่นคือสั่งตากลมสองรอบบ่ติดเนาะเหาะที่ว่าสิเอาหมวกมานำเด้ปาหมวกบ่ได้เคยใส่
แน่นอยู่บ่ลองเฮ็ดอันนี้ดู
โอ้ยบ่ให้เว้า
แหนน
อืม
เอาให้เว้า
ซ้ำสิสั่นโลด
ซ้ำสิโยงโลดเด้
แม่น
อืมบ่ก็ต้องแบบ
แดนโลดแดนกระจุยโลดนะแนะนำ
เด่นก็จะอยู่เด่นนำกันเด้อ
คือสิม่วนเนาะ <laughs> โยกโยก
เชิญอยู่นะ
เบิ่งอันตอนดองระบ่าวข่อยป้าแข่งผลยองเลย
ยามฝนหมดข่อยหาจนไปเปลี่ยนสุดทะเลสุดมาเต้น
เออ
ห้องเพลงอีกข่อยแห้งกระเต็กแห้งบ่ได้ยอมแพ้หมู่
น้องชายหลานอีแม่เด้จนสี่สิบปลายปีหาก็เอาเมียป้าโทษดีใจนะบ่าวได้เมียยองว่าสั่นจบ
สี่สิบปลายปีเนาะ
สภาพพาม่วนอีกบัดนี้เจ้าของเฮือนเพิ่นมีแต่ผู้มักม่วน
บ่ได้เข่งปานใดติบ่ได้บ่ได้แบบอันนั้นบ่เออ
ว้า
บ่ธรรมดา
เบิ่งญาติใหม่ก็สิเว้าบ่มือข่อย
อืม อืมก็ได้
เก้าก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือแต่ประดับเนาะ
แม่นแต่งหน้า
กับ ลงสีหน้าเนาะ
ประดับกับแต่งหน้า
ล้างมือ
ใส่ได้แหละเออเอิ้นเอาเด้ออย่าได้ตัวใดเออ
ลองลองพื้น
โทรถามเบิ่ง
อืม
ใครดอกตลาดไกลถามมันว่าซื้อ
มีอยู่ในตลาด
จังว่าแหละโทรถามมันบ่ถามมันว่าคันซื้อผู้เท่าใดแล้วให้เช่าผู้เท่าใดคันมันว่าว่าคันให้เช่าถูกกว่าซื้อแล้วเช่าก็ได้ให้เราใส่ดำอันนี้ซื่อๆแล้วไปส่ง
ๆมีมี เช้าเอาเออ เออสิบนาทียี่สิบนาทีนี่
ถามมันสิมันสิให้เช่าบ่เออมันสิให้เช่าบ่ว่าสิหรือมันให้ซื้อเอาเลยว่าคันราคาสูสีกับซื้อแล้วซื้อเอาเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ใส่บ่ได้ดนนะ
ติดต่อเราก็ได้ส่ำนี้นะ
บ่มักใส่อีกเลย
อือ
เจาะไว้ก็แต่หึงล่ะ
อืมบ่ติแล้วหลายอันหลายเทื่ออยู่บางเทื่อไปโลดสุดน่ะแฮ่งคักข้อยไปแต่งบ่เห็นเจ้าเจ้าสาวน่ะฮ้าวฮ้า
เครื่องเสียงก็มาแล้วพี่น้องหึมๆอยู่
นี่ข้อยก็ยังอยากให้ข้อยเอาผัวได้ปานโอ้ยข้อยก็ยังบ่ง่ายดอกมันแต่
อืม หูบ่บ่มีหูพี่น้อง
เอาลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สร้างเสริมสวยกำลังไปหาตั้งหนีบอยู่พี่น้องหนีบเอา
สำหรับทีมงานการดนตรีนี่ก็ถือว่าเอามาแบบ
หูบ่มีหู บ่ได้ใส่ตั้งหูจักเทื่อ
สบายพี่น้องเลย เอามาตามข้อมูลนะพี่น้องเนาะ
เจาะอยู่แต่บ่ได้สู่ใส่เนาะ
มาหมวนมาซื้อมาดินตามถามข่าวพี่น้องทั้งเอ่อพี่น้องทั้งเมืองอุทุมพร
อืมบ่ค่อยได้สู่ใส่ บ่ค่อยได้ใส่ย่างใส่
เนาะพี่น้องเนาะ
ย่างใส่อีหลีก็มีแต่แหวนวงเดียวหั้นยังใส่
ใช้แต่โคศกนะ มามาบัดนี้ลืมพี่น้อง
น้อยนักก็บ่ได้ซื้อใส่ต่างหูแบบมันเกะกะเวลานอนหั้นนะคร้านปลดออกปลดเข้าแบบนี้นะ
โมเมนต์โคศกพี่น้องเว้าซื่อๆลืมแล้วบ่ โอ้ย
ดีแล้วบ่ใส่ข่อยผัดคนเคยใส่
บ่ได้เว้าแต่เฮิงเลยได้นี่
อืม
บ่ได้สู่ปลดเลยข้อยก็ปะอยู่หั้นแหละ
เอาห้อง
บางเทื่อก็มันกัดหูจั่งได้ปลด
ให้โคศก
ไอ
สมแล้ว
ย่อมาจากบาทเลย
ใส่หน้าสร้างก็ขอโทษขออภัยเนาะโอ้
ตู้
สังกะสีเปิดเลยเนาะ
คือพี่น้องหลายๆเด้อมื้อนี้เนาะเอาตัวตุกกาสุขสวัสดีเด้อ
เลยเอ้ย บ่ได้
แต่ทุกคน
อ้าว
ที่ทางเจ้าหน้าที่พวกเรา
ป้าหนาแล้วเขาแห้งอะไร
อ่า
แนวมันแนวมันแล้วติ๊บเขา
พี่น้อง
โอ้ย
หาก็ได้คิ้วพี่น้องจ๋า เนียนเลยแล้วค่ะ ได้คิ้ว
งาม
รอชมต่อไปพี่น้อง
อันนี้ยังเห็นความงามแล้วนะ
ได้ตาพี่น้อง ยังเหลืออันขนตา
เอาลิปสติกปัดแก้ม
แล้วก็เป็นหยัง ปัดแก้มเนาะ แต่งหน้าก็แล้วเลยพี่น้องจ๋า
นี่จะปัด แก้มให้เราอีกเราหันย่านแดงบ่แดงดอก
ป้าโต บ่เคยแต่งปานนี้จักเถื่อพี่น้องรถแปลกๆคือบ่แม่นเจ้าของอะไรบ่
ครั้งแรกในชีวิต
อือครั้งแรกอันนี้เม็ดซิวพี่น้องจ๋า
อันเจ้าบ่าวเจ้ากระแต่งให้เนี่ยเด้อ
ซิว
เออแต่ง ยังก็ประจำมอนลงไป จะมาจะนายการคิว
ประดับแล้วพี่น้องจ๋า
ทาอะไร
โอดบ่มีอันนั้นบ่มีอันน่ะบ่ได้อันนั้นสิได้เจาะหูเลยพี่น้องจ๋าสิได้เจ็บเลย
สีแดง
มางามเอาใส่ที่สแปงเมื่อละ
บ่ใส่ก็ได้บ่
สามมัดมาเมื่อละ
บ่เจ้าก็สร้างมันก็บ่งามน่ะเนาะ
เอาพอดีพอดีละ เอาเงินว่างมาในสแปง
งามนำเครื่องประดับนี่แหละเห็นว่ากะ อย่าว่าบ่ใส่นะข้อยสิจัดให้เจ้า
แม่น
งามๆโลด
เอาไม่ไปโทรมาแล้ว
อ๋อนะพี่น้อง สาวน้องพาแซ่บก็ยังไปแต่งหน้าอยู่
ยังจ้า
ลองกลม
ปีใหม่ให้มันถือเจ้าเอ
แบบเราบ่เคยมาแต่งแนวนี้เนาะมัน
แม่นๆ
คือบ่แม่นเราเลยแหละ
สนมพาแซบยังไปแต่งเด้อพี่น้อง
นี่คือพอดี
แต่งแต่สิวแล้วเม็ดใหญ่เลย
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเอาเข้าใกล้ๆจำๆเลย
เออสิวเม็ดใหญ่
สิวแล้วเม็ดใหญ่แฮงเลย
ชื่องามใส่ก็ได้นะงาม
เอ็น เอ็น
กันยังไปงาม
แม่น
แล้วไปเนี่ยยัง
ยัง
เจ้ายังไอ้
เจ้ากำลังกำลัง
น้าสาวได้โทรหาน้าสาวให้แน่
ยังซาหัวบ่เบิ่งอยู่ป้า
เรายังซาผมรีบ
โอ้ยหามันน่ะ
เริ่มสีแล้วแล้วพี่น้องรู้สึกว่ามันเสียอันนั้นนี่
ยี่เจ็ดออก
ในคอในนี่
เห็นรถเห็นแบบบางทีนี่แหละไปเห็นแห้งไรเห็นหน่อยคือแบบ <laughs> แต้มคิวไว้จะเบาก่อนนี้
เจ้าเจ้าเออเสร็จออกมาน้ำน้ำอันนั้นนี้เอาใส่แล้วให้เราแบบคาบทิชชู่เอาค่ะนะเอาใส่ละคาบเอาทิชชู่
อืม
นี่งามเด้
ภาพแล้วเนาะ
ใส่ตั้งเด้อเจ้าเอ้ยสังเกตเด้อ
เบี่ยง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  เบี่ยงมาเดินด่วนแล้ว
ช่วงเบี่ยงแล้วก็นิบนี่เอาโลดได้ปะ
จับนี่ก็ได้นะเออเออ
มันถึงจะแตก
โอ้ย
แป๊บนึงแต้มคิวก่อน
มันว่า มันสิบ่สั่นพอบ่เจ้าบ่คือแพมันอยากสั่นบ่มันติดเอาข้างๆเอา
ได้บอกเลยนาง
ฮะ
เป็นหยังวะ
เออเอาติด
แบบไหน
มันอยากสั่นนะคันไปเห็นแบบนี้ได้บ่มันบ่
อันมัน
ได้ได้บ่สั่นดอก
สั่นพุ่นบ่
พอดีพอดีเออ
พอดีแล้วเอ้ย
บ่อันนี้คือมันสั่น
แบงเบอร์เขาดึงตัวนี้ลงไป
ไปข้าวจังหน่อยก็ได้
มันหาแพใหญ่มันโหลดจากเอือบเอาเบิดแล้วเนาะจังว่าครึ่งหนึงนะมีแต่นี่แหละ
ทั้งหลายคนพี่น้องซอย
เอาเอาเก็บทับใส่ได้ไหม
เบิ่งไปแล้วพี่น้องจ๋า
ร้อน
คือคือบ่แม่นอันเฮาเลยนะเด้อ
บ่แม่นเจ้าเลยเนาะ
เฮ้อ
ว้าวมันงามเลย คนละคนเลย
เปลี่ยนได้หนาเปลี่ยนเด้เขาเขาสุดเลย
งาม
อ่าจะว่าวันนี้
หน้าก็คือกันเนาะทรงก็เจ้าได้กันเอ้ย
เจ้าบ่าว แม่นบ่นี่
เอ้ยทรงผู้คนได้กันหน้าคล้ายๆคือกัน
เออ
ว่า
สั้นแต่แพ้มันยาวพุ่น
แพรมันใหญ่โพ
มันอันนี้นะ มันคือบ่เจ็บปะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังอันน่ะ
เจ้าไอ้ แป๊บเดียวไอ้เอ้ย
แล้วสาวมาแล้ว
หมอพรก็มาเรียบร้อยเลย
แล้วสาวมาแล้ว
เจ้า
กำลังเล่งอยู่เนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไล่โซ่ซองเจ้าเลยบ่เฮ้ย
มิเซอร์อยากเป็นตัว
มาที่ทางมา มา
เออเอาในนี่ก็ได้นี่
จ้างมันสิทันได้ใส่อยู่บ่ซั่นเจ้าว่าถามหน่อยดู
เออโอ้เลยเซอร์ ต้องมี
จ้างมันสิทันได้ใส่บ่เลย
บ่ใส่ก็อย่านะเออมันบ่ทันละกะ
ต่างต่างโมไซค์กับยาเขาเจ็บต่างเกี่ยวอีก
เออมันได้แหละ
เออบ่ใส่ต่างกันยาบ่ทันแล้ว
หักบ่งามเลย
ซอยเนาะมา
ก็ยาแล้วใส่กะยา
ยายามันบ่ทันแล้วก็ยาแหละเออคันแท้จะมี
มาเบิ่งเสียสายไฟ
บ่ทันต่างแล้วพี่น้อง
ตัวยาวเลยแล้วก็กวมเอาอยู่ในหูพี่มันคล้ายๆคือกันกับเฮาบองที่พี่ลงมากก็งาม
มันบ่มีแล้วเอ้ยเอ้ย
อืม
บ่มีแล้วบ่ทันแล้วบ่ได้แต่ต่างเนาะ
บ่ทันใส่อันไหนเราก่อนใส่เบียงกันเนาะ ของเจ้าบ่าวบ่มีสบ่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่
เน็บอันนี้นะ ใส่เฮ้ยมาให้เลย
โอเค
อะไร
บ่ทันแล้วจะเนาะต่างหู
บ่ใส่กะยาดอก
อ่ะบ่ใส่บ่ใส่
อันนี้ รอเลยเนาะ
อืมมันจะเจาะคารังแล้ว
ขนาดมาเฮามาแต่หาโมงชัวร์แล้วเนาะ
เขาเซินแปดโมงเนาะ
อันนี้ส่วนลายสายนี่ก็มักบิดได้บ่แม่นเว้าได้
ปิดก็ได้อ่า
แม่นแหละ
อย่ามานะ
โอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวยังรุ่นด้วยได้งามเจ้าบ่าว
นี่
หน้ากะเนียนเซยได้เจ้าบ่าวนะ
เอาเบิ่งให้นางแป้งให้เบิ่งไปแต้มคิ้วให้เราก็เด้อแป้งให้เราเลยเด้อ
ไปมาแต้มคิวให้เจ้าบ่าวก่อนนี่ มามา
บาท
เดี๋ยวอะไรเนาะเนาะ
มาเจ้าบ่าวนั่งอะไรเด้อ
เบิ่งเฮาก่อนแป๊บนึงจ้ะปัดแก้มให้อีกก่อนเจ้าจะว่าว่าแก้มเจ้าอันมันอันน่ะเด้อมันฮอดอันนั้นเนาะ
มันเอา
อือ
ใส่อีก
เจ้าบ่ต้องเว้าว่ามันน่ะนะมันบ่แดง บัดไปถ่ายรูปถ่ายหยังได้แม่นเว้า
ปัดโลดปัดอีกก็ได้น้อยหนึ่ง
ขนาดอันแม่ป้ากินนี่เรายังว่าคือบ่อยากแดงขนาดเราหน้าที่แบบเรามันบ่ทรงสิ
โอ้ยขึ้นได้สิวเนาะ
ซิวเม็ดใหญ่ขึ้นน่ะขึ้นแล้วมันขึ้น
ขึ้นคือ
นอนดึกติ เนาะ โอ้ยเนาะคันได้
อืม จังสันก็ว่าอยู่ดอกสีหนานะ
คัน อ้าวโอเคแล้วเนาะคันได้จ้างเด้เนาะอันนั้น
อ่ะเรียบร้อย
ได้เนาะ
ใส่ใส่เลยก็ได้
มามาใส่บ่ได้เฮ้ยมันบ่มีอะนะ
ใช่ได้
เอาผ่า
ผมมีหู
เบิ่งเบิ่งลองมึงดูซองซอกวิธีให้เรามึงจักบาท
อืม แต่ดูนะไปนางแก้วหานาง
หืม
ไปจัดการเราลดนะบาทเดียวหนึ่ง
เบิ่ง เบิ่งลองมึงดูหาเอาลองหาเอาหูมามึงดูจักบาทที่ลองซอกวิธีมึงดู
เขาก็เอาเข็มนี่เลยใส่ยาหม่องดิกันน่ะยกยาหม่องมาดู
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ อ่ะเห็ดเออนางมาที่ก่อนนะนี่ให้เคยนี่ก่อนนะ
มันบ่ได้งามได้บ่ได้ใส่ต่างขนาดใส่ต่างเขาว่างามเลยเจ้าอันนี้หูมันเป็นกุดุนอยู่นะมันมันบ่คือใด
กระเบนเลย
ยกยาหม่องนะกันน่ะยกยาหม่องมาดูใน
มีครบเบิดนะแขน
ยาหมองอยู่ใช่ลูก
ในกระเป๋าเราค่ะ
แหวนนั่นบ่มี
ยาหมอง
เพื่อจะมอง
หัวต่างมันบ่ได้เข้าก็ได้
ในกระเป๋าจะบอก ฮะ
มามายับ
ยาหม่องนะ เอายาหม่องมาทาใส่กระเป๋า
อดเอา งามจักบาทหนึ่งนะ
อยู่ใช่เหรอ
เจ้า
ยาหม่องนะ
มามาแต้มให้ กระเป๋าก่อนเลยนางๆเลย
เด้อ แต้มให้เจะบ่าวก่อนเลยทาน้ำล้างหน่อย เออมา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 
เอา
เออเออไป
นั่งนั่งก่อน
ไปตามโครงสร้างคิวเลย
ไปได้ได้โทษโทษ ฮัลโหล
โอ้ยเจาะหูก็เด้อพี่น้อง
เจาะโลดเจาะโลดมันจะงามเนาะ
เขายังมัก
มันจะแก่งโพด
มันยังแจ้งโพดเพราะว่าเพิ่นบ่มีคนคิ้วเด้
เออเอาเบาๆโลดเลย
สิเจาะหูพี่น้องจ้า
อันนั้นเออแป้งเอามานี่อันนั้นเออ
โอ้
เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว มันอันนั้นละบ่
เออก็ยังมีจะพร้อมและเย็นและเย็นและ
บอกกันใจเอา
กันใจอึ๊บ
เบาๆเลย พอดี
มัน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 บ่นะอาจจะลองแทงเองเลย
สิได้เข็มสิได้บอกว่าให้ซื้อเข็มหมูมา
แล้ว ได้มีเข็มตุ่มมาแล้ว
เข็มมีแต่เข็มสักยานะ
มันเราไป
ซื้อมาเราไปซื้อเราไปซื้อไปเข็มหมุดอันติดเงินมาให้เจ้า
ผู้ซื้อกันจักแนวใด แหล่ไปซื้อข้าวเดียวนึงเนาะในหาดยา มันคง
มันคงก็มันโปรเจ็บอีกเพราะว่าเข็มสักยาว่าสันกันเจ็บซ้ำเข็มอันนี้เลยเข้าจังซักได้
แม่ละปลายมันแหลม
เอองามเนาะแต้มคิวใส่ละกัน ตัวนี้อยากสั่นพอได้ได้ ใส่เบื้อง ตัวนี้เบื้องเจ้านี่เออเบื้องกำลังแต้มมาอยากสั่น